ก็คือจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับจันเพน มานั่งเล่าประวัติชีวิตไอจอนนะครับหลังจากที่ทุกคนถามมาเยอะเหลือเกินว่าไอจอนมาอยู่กับผมได้ยังไงเป็นใครมาจากไหนเป็นฝรั่งมาอยู่ที่ไหน
จะดีเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเล่นมุกอะไรเนี่ย
พอดีพ่อใหญ่อุบลพ่อใหญ่บอกบอกจอนไปไปได้สาวๆมาแตาใส
เฮ้ยเหลือมึงคิดว่ากูใจง่ายเหลือเกินใช่ไหม
ไม่ใช่ก็อยากรู้ว่าสเปคมึงยังไงอะ สวัสดีครับเพียวๆเรียวๆกับเหลือเฟือ Channel ครับผม เข้าวัดเข้าวากันบ้างครับคุณผู้ชมครับวันนี้พาไอ้จอนมาทำบุญนะครับก็คือตอนนี้ผมอยู่ที่วัดใหม่วัดสัมมาชัญญาวาสนะครับอยู่ที่แถวเรียบคลองสองนี่เองนะครับพาไอ้จอนมาทำบุญพามาถวายสังฆทานครับพี่น้องต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วถ้าใครได้ดูผมพาไอ้ไอ้จอนพาผมไปที่บ้านเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พามาเฮ็ดบุญครับพี่น้องครับ มาทำบุญ อ่าวันนี้จะได้บุญมั่งหลังสงกรานต์มาดวงจะได้ดี ก็คือจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับจันเพน แฟนก็คือ อี พี ที่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครได้ชมก็คงจะรู้ว่าจอนพาไปหาเมียที่บ้านที่บ้านเก่าใช่ไหม บ้านอำเภอนาดูน
แมน
บ้านเมีย แล้วก็มีแฟนคลับคอมเมนต์มาหลายคนบอกว่าอยากให้พวกเราทำคลิปต่อเนื่องให้หน่อย ให้มาศึกษาในว่าจอนเนี่ยมันมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วมารู้จักกับจันเพนได้ยังไงมารู้จักกับผมได้ยังไงจันเพนก็คือเมียของจอนที่เสียไปใช่ไหม
ใช่
ประมาณยี่สิบปี
อืม
วันนี้เตรียมเครื่องสังฆทานใช่ไหมเนี่ย นี่เครื่องสังฆทานแล้วก็ดอกมงดอกไม้เดี๋ยวเข้าไปบูชาที่นี่วัดใหม่นะฮะวัดสวยมากครับ ยุ่งเทพด้วยครับพี่น้องนี่
ปกติถ้าผมทำบุญให้แฟนนะผมชอบไปทำที่วัดที่ผมเคยบวชให้แฟน วันหลังพี่พาผมไปวัดนู่นนะ
ได้ได้วัดไหนมึงบอกมาเลย
รับปากนะสัญญานะ
สัญญา
โอเค
วัดอะไร
อ่าวัดไทยอเมริกาครับ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่บอสตัน
อเมริกา
ครับ
อ๋อต้องให้กูไปเรียนที่นู่น
อ่า
อ๋อคือจริงๆไอ้จอนอ่ะตั้งแต่เมียเสียเนี่ยก็คือ
ผมก็
ไปบวช ไปบวชอยู่ที่วัดไทย
อเมริกา
อยู่ที่อเมริกาใช่ไหม
พอดีตอนนั้นอ่ายังเรียนหนังสืออยู่
อ๋อก็คือจำศีลที่นู่น
ผม ผมมาเรียนที่ไทยแค่เทอมเดียว
อืม
แต่เพื่อรับปริญญาผมก็ต้องกลับไปเรียนต่อที่อเมริกา
เออ
แล้วผมก็เลยบวชร้อยวันที่นั่น
บวชร้อยวันให้แฟนด้วย
ใช่
อ่าวันนี้พามาทำบุญนะ โอเคนะจิตใจสะอาดแล้วนะ
โอเค วันหลังพี่รับปากแล้วนะ
ให้กูไปบอสตัน
เออ
เออเดี๋ยวกูรับปาก
โอเค
กูหาขึ้นขาเครื่องก่อนหางเลยเอาไปทำบุญร่วมกันครับเดี๋ยวพาจอนทำบุญเสร็จวันนี้เดี๋ยวมีทริปจะพาไปกินข้าวด้วย
โอเคกินข้าวที่ไหนสเต็ก
ส้มตำ เออ เออนะป้าป้าป้าทำบุญก่อนทำบุญก่อนไปเร็วป้า เชิญครับเชิญครับป้าเข้ามาเร็วๆ สำบายดีบ่ ที่เฮาบ่ได้พอกัน
เรื่องราวของเธอกับฉันยังจำได้ดี
วันนี้ต้องห่าง ห่างกันก็เพราะ
แล้วทำไมต้องเอาไปแถที่ต้นไม้
ฮะ
ทำไมต้องเอาไปแถที่ต้นไม้
อันนี้กูก็ศึกษาไม่หมดก็คือเหมือนคล้ายๆว่า พอเวลาถวายสังฆทานเสร็จอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไปหยาดที่โคนต้นไม้แล้วก็ให้กับ
ก็ให้มันเป็นชีวิตต่ออะไรเงี้ย
เอ่ออันนี้กูก็ไม่รู้แต่ว่าคือคือเหมือนคนเฒ่าคนแก่เขาเล่ามานะ บางคนก็บอกว่าเพื่อที่จะให้ กับพระแม่ธรณีได้รู้เราได้ส่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราผู้ที่เรากรวดน้ำให้ไปแล้วอะไรอย่างนี้ ประมาณนั้นกูก็เดาไป โควิดเศร้าเฮาจังพอกัน ฮอดมือนั้นเฮาจังโศกตา ส่งแรงใจให้เธอฟันฝ่า ไปด้วยกัน ร้านอาหารครัวอีสานร้อยแรงแถวนี้ใกล้ๆวัดที่เราไปทำบุญเมื่อกี้
ร้านอาหารอีสาน
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดี
ค่ะเชิญนั่งเชิญนั่งเลยค่ะ
มามาพามากินเขาวันนี้ไม่ได้ให้มึงอยู่ที่ทุ่งนาวันนี้พามาร้านอาหาร
แล้วมันต่างกันตรงไหนเหรอ
เออน่ะมามา ทำบุญเสร็จสับเรียบร้อยอันนี้คือ เอ่อเมนูเมนู
อะไรค่ะมี ค่ะ
พออีสานได้ปะครับ
ได้ค่ะ
โอ้ได้อยู่
ทำไมต้องถามด้วยว่านี่คือคือเมนู
จอน
แล้วมันคิดว่าเป็นพัดลมเหรอ
โอ้ครับ
เออถ้าเป็นพัดลมก็ดีนะ
อันไหนกูบอกผิดกับยะเถียงยะดากูสอนยะวากูสอนจอนกูเมื่อย
เอาเครื่องดื่มเย็นๆมาก่อนไหมคะ
อ่าได้ได้เอาน้ำ
ได้ได้ได้ครับ
น้ำเปล่ามึงเอาอะไร
เอาน้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่ามาเดี๋ยววันนี้พาไอ้จอนมานั่งอยู่ที่ร้านอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเรา
ครัวอีสานร้อยแรงใช่ไหม ครัวอีสานร้อยแรงแถวแถวเรียบคลองสองครับใกล้ๆวัดจากทำบุญเสร็จ กูยังไม่ได้คุยประวัติมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับจากดูจาก อี พี ที่แล้วบอกว่าอยากรู้ประวัติไอ้จอน ว่าไอ้จอนเป็นใครมาจากไหนจากฝรั่งประเทศอะไรพ่อแม่เป็นใครทำไมมาอยู่ประเทศไทยทำไมพูดไทยชัดจังเลยแล้วทำไมถึงมารู้จักกับเหลือเฟือ โอเค you know โอเค
มีคนถามถึงพ่อแม่ผมเลยเหรอ
ใช่ มีคนถามในคอมเมนต์อันก่อนไปดูเด็
มีถามพ่อแม่มันเป็นใครวะแบบนี้เหรอ
ใช่ อี พี ที่แล้วคือเรานำเสนอก็คือไอ้จอนเนี่ยพาไปหาเมียที่บ้านที่นาดูน
อ่าที่สารคาม
ที่สารคามทีนี้ว่าเมียมันก็เสียไปแล้ว ใช่ไหมแล้วมีคนอยากจะรู้ประวัติมึงว่าเป็นไปมายังไงมารู้จักกูแต่นี่เราเรายังไม่ได้สั่งอะไรเขาเลยนะ
ใช่
ส้มตำสักหน่อยนะ นะ
โอเค
ได้ไหม
เอาได้พี่
ส้มตำ
ผมรู้ถ้าวันไหนพี่ไม่กินส้มตำ ไม่ใช่แค่วันไหน
อืม
กับข้าวเมื่อไหนที่พี่ไม่กินส้มตำมันจะกินข้าวไม่ลงเนาะ
เออ เออนั่นแหละ
โอเคเอาส้มตำสักจาน
อ่าส้มตำสักจานลาบหมูทอดเอ่ออะไร น้ำอะไร สักหน่อยนะ
ก็น้ำเปล่านี่ไงเอามาแล้วเอามาแล้ว
ไม่ใช่พวกอะไรน้ำน้ำต้มต้มน้ำน้ำอะไรเอาเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยว
อ๋อที่เป็นน้ำซุปต้มเจืดต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอเคจัดไป
โอเคได้ละเนี่ยเอาเดี๋ยวจัดตามนี้เดี๋ยวเราเขียนมาใส่เอาแนวมาเขียนแบบบินไม่เขียนไหม มาเรารอเมนูมาแล้วก็เดี๋ยวนั่งพูดคุยเรื่องราวของไอ้จอนต่อดีกว่านะครับณตอนนี้ก็คือเราไม่ได้นั่งที่ทุ่งนาวันนี้พาไอ้จอนทำบุญ แล้วก็วันนี้มีเซอร์ไพรส์โอเคเดี๋ยวนั่งรอรอกับข้าวแป๊บเดียว
จริงๆอ่ะมึงมึงพา มึงพากูกลับไปแดกที่ทุ่งนาก็ได้ยังไงมึงก็ส้มตำเหมือนเดิมเหรอ
เออเปลี่ยนรสชาติมั่งสิหากินที่อื่นมั่งโอเคเดี๋ยวตามนี้เดี๋ยวรอรอกับข้าวมา มากินข้าวนอกทุ่งนาครับผม นะฮะหลังจากที่ทำบุญเสร็จปั๊บก่อนนี่ก็จะพามากินข้าว มานั่งเล่าประวัติชีวิตไอ้จอนนะครับหลังจากที่ทุกคนถามมาเยอะเหลือเกินว่าไอ้จอนมาอยู่กับผมได้ยังไงเป็นใครมาจากไหนเป็นฝรั่งมาอยู่ที่ไหน พ่อแม่เป็นใครจาก อี พี ที่แล้วที่เราไปทำคลิปก็คือไปบ้านไอ้จอนนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์เราก็พยายามต่อเนื่องให้แล้วนะครับว่า
เขาถาม
เราจะคุยเรื่องไอ้จอนต่อ
เขาถามถึงพ่อแม่ผมเลยเหรอ
ใช่เขาถามว่าพ่อเป็นใครแม่เป็นใคร
อ้าว
ญาติพี่น้องเป็นใครแล้วมึงมาอยู่ในเมืองไทยได้ยังไงมารู้จักกูได้ไงอะไรอย่างนี้
ก็ผมนั่งเครื่องบินมาไง
เออนั่นแหละนั่นแหละรู้ว่านั่งเครื่องบินมึงคือจะบ่เหยียบน้ำทะเลมาดอกบักฮามึง นะครับก็ขอบคุณจอนขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยที่เป็นกำลังใจให้ ที่ผมนำเสนอก็คือเรื่องราวของจอน
ขอบ ขอบคุณทุกคนจากใจจริงนะครับผมที่เป็นกำลังใจจอห์นแล้วก็ที่ที่ อ่าอะไรพี่ที่ จะจะบอกว่าหลายคนที่บอกว่าเห็นจอห์นแล้วก็แบบรู้สึกปลื้มใจรู้ว่ารักแท้มีจริงหรืออะไรคือจอห์นเป็นคนอย่างนี้แหละรักใครรักจริงรักเต็มหัวใจนะครับแล้วก็อ่าคนที่บอกว่าร้องไห้ตามก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้อยากจะให้ใครร้องไห้จริงๆผมก็เป็นตลกเนาะ
อืม
อยากสั่งรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะให้ทุกคน
อืม
อ่าแล้วก็ส่วนที่จอห์นมาจากไหนก็บ้านเกิดอยู่ที่บอสตันนะครับผม
อืม
บอสตันแมสซาชูเซตส์พูดได้หรือเปล่า
แมสซาชูเซตส์
<laughs> เกือบถูกนะ
อยู่ที่อเมริกาคือ
นั่นแหละ
มันเป็นคนอเมริกานะมันมึงไม่ใช่ลูกครึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ่านั่นแหละเล่าไป
พ่อแม่เป็นฝรั่งทั้งคู่นะครับผม
อืมเพราะ
ไม่มีเชื้อสายไทยมีแต่หัวใจไทยนะครับ
อืม
ผมก็อยู่ที่นี่มานานก็เป็นบ้านผมเหมือนกันนะครับ
แล้ว เดี๋ยวบางคนอาจจะว่าเอ๊ะคุยเรื่องไอ้จอนเพราะอะไรทำไม อี พี นี้ต้องทำคุยเรื่องไอ้จอน ก็คือว่าผมไปอ่านดูในคอมเมนต์ อ่ามีคนคอมเมนต์มาเยอะว่าอยากรู้ประวัติจอนเข้ามาทำไมแบบ เป็นคนรักแฟนขนาดนี้จากที่เรานำเสนอก็คือไอ้จอนเมียมันเสียไปแล้วยี่สิบปีแล้วทีนี้เรานำเสนอก็มีคนบอกว่าอยากให้พวกเรานำเสนอถามเรื่องราวของจอนในเรื่องความรักของจอนหน่อยว่าเป็นยังไง เมียมันเสียไปยี่สิบปีนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือมีไหมยัง
พี่พูดต่อพูดเรื่อยๆมันกำลังแซบอยู่
เดี๋ยวดิคุยกันก่อนดิ ตอนนี้มีไหมยัง
เออ ไม่มีครับ
ไม่มี
คือ ยี่สิบปีที่ผ่านมา
อืม
หลังจากแฟนผมเสีย
อืม
ตอนแรกผมก็ทำใจไม่ได้
อืม
แต่นี่มันยี่สิบปีแล้ว
อืม
จะไม่เคยจีบใครสักคนจะไม่เคยมีใครมาจีบก็เป็นไปไม่ได้เนาะ
ใช่
ผมเคยมีแฟนคนหนึ่ง
อืม
อ่า
หลังจากที่เสียคุณจันเพนไปเคยมีแฟนคนใหม่ไหม
ใช่ใช่เคยมี มีแฟนคนหนึ่ง
อืม
อ่า เราจะไม่บอกชื่อจริง
เออเออ
เราเราเรียกอ่าชื่อน้ำแล้วกันเนาะ
เออเออเอา
อ่าน้องน้ำเขาบอกว่า ก็ตอนแรกก็อยู่ด้วยกันก็มีความสุขนะแต่ทีหลังอ่าน้องน้ำเขาน้อยใจเขาบอกว่าที่ผมไปอ่า
อืม น้อยใจเรื่อง
มีแบบ อะอะไรไม่ไม่ใช่มีอะไรที่ผมไปติดต่อกับพี่น้อง ของจันเพน
อ๋อ
เขาไม่ชอบเขาบอกว่า ห้ามติดต่อกับพี่น้องของจันเพน
เมียใหม่ไม่ให้คุยกับญาติเมียเก่า
ใช่ใช่
ก็เลยเลือกคบเขา
<laughs> ผมก็เลย เลิกคบกับผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เลิกคบกับพี่น้องเพราะว่าคือเราหลักกันแล้ว
อืม อืม
ถึงแฟนผมจะไม่อยู่
อืม
พี่น้องเขาก็เป็นพี่น้องผมมาแล้วอ่ะ
อืม
จะให้ผมไม่หลักพี่น้องได้ยังไงใช่ไหม
อืม
ผมก็เลยอยู่กับ อยู่กับคนนั้นไม่ได้
อืม
แล้วก็ก็มันก็มีคนมาจีบในในโซเชียลบ้างนะ
อืม
แต่แต่จะไม่ค่อยได้เจอตัวจริงเขาก็แค่จีบผ่านโซเชียลไม่รู้เขาพูดจริงพูดเล่น
ระวังน้องไปจีบมั่วเดี๋ยวพางไปกินไซยาไนด์นะ
เฮ้ย
แฟนเองเสียเมียเองเสียเนี่ยยี่สิบปี เองรู้จัก
ใช่ครับ
เองรู้จักกับฉันมา
ก็เกือบยี่สิบปีเหมือนกันนะ
ก็ใช่ไงก็ถึงได้ถามว่าเดี๋ยวแฟนคลับเขาถามเนี่ยว่ามารู้จักกับเหลือเฟือได้ไง
ใช่
คำตอบด้วย
ผมเจอพี่ครั้งแรก พี่เคยเห็นแฟนผมนะ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
จันเพญนี่เหรอ
แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักกัน ผมอาอยากจะ ตอนนั้นผมยังไม่ได้จบปริญญา
อืม
ผมยังเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนอยู่ที่นี่
อืม
ก่อนที่ผมจะจับไปเรียนต่อที่อเมริกา
อืม
ผมก็ให้แฟนพาไปเที่ยวคาเฟ่
อ่า
พวกพารามเก้าวีล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะว่า เขารู้ว่าผมอยากเป็นตลกอยู่อเมริกาผมก็เล่นตลกจบละครเวทีความสุขผม
อืม อืม อืม
มันจะมีตอนที่ผมทำให้คนอื่นมีความสุขได้ทำให้เขายิ้มหัวเราะ
เออ
แฟนผมเขาก็รู้เขาก็พาผมไปรู้จักตลกไง
รู้จักกับ
พาไปที่วีล่าพระรามเก้า
ไปรู้จักกับใครก่อนตลก
ผมเห็นขณะพี่เล่น
อืม
ผมเห็นน้องหยกเล่นอยู่ผมก็อุตส่าห์เอาติปไปให้
อืม
ห้าร้อยบาทด้วยผมคิดว่าห้าร้อยบาทเนี่ย ผมต้องซื้อเวลาของหัวหน้าคณะได้แน่นอนเลิกงานต้องมาคุยกับผมแน่นอนผมได้โอกาสสมัครเล่นตลกกับมึงแน่นอน <laughs> มึงก็ thank you เลิกงานมึงหายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> สมัครงานไม่ทันเลยอ่ะ
อ้าว คือมึงจะไปสมัครกับกู
ใช่
อันเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าช่วงช่วงนั้นคือมีน้องหยกอยู่ด้วยฮะ
ใช่ใช่ผมเอาเอาเงินไปให้น้องยกไงเขาบอกว่า
โอ้ใช่ใช่หยกยี่สิบปี
thank you ปักสีดา
อ๋อ
<laughs>
มึงก็กะว่ากูต้องยังไงก็ต้องห้าร้อยบาทที่มึงให้กูมาเนี่ยกะว่ากูลงไปแน่
ใช่กะว่า เพราะตอนนั้นผมไม่รู้ว่าการเล่นตลกในไทย
อืม
คืนหนึ่งคืนตลกมันต้องเล่นหลายๆที่เล่นเสร็จบางครั้งก็ต้องรีบไปงานต่อใช่ไหม
ใช่
ผมคิดว่าเล่นเสร็จก็จะเออมานางคุยกับแขกกินข้าวก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ต่อให้ไม่ไม่ไปเล่นที่ไหนต่อกูก็จะไม่ค่อยไปนั่งต่อเพราะว่าเราต้องให้เกียรติศิลปินคนต่อไปเขาบางทีเขาขึ้นมันไปกลายเป็นแบ่งแยกสายตาเราไปนั่งอยู่โต๊ะแขกเขากำลังเล่นอะไรอีก
อ๋อ แล้วผมไปเสียทำไมวะห้าร้อยอ่ะ
อันนั้นคือความสุขของมึงอ่ะแล้วมึงได้รู้จักกูไหมล่ะทีเนี้ย อ่ะแล้วแล้วมารู้จักตอนไหนอ่ะ
รู้จักรู้จักแต่ไม่ได้รู้จักเพราะไอ้แบงค์ห้าร้อยนะ
อ่ะ อันนี้คือมึงไม่ได้รู้จักพ่อแบงค์ห้าร้อยแต่ทีนี้ว่ามึงรู้จักอ่ะกูตอนไหนกูจำไม่ได้อ่ะมึงลองไล่ให้ดู
เขาจำไม่ได้เหรอ
อ่ะคุณคุณว่ารู้แต่ว่ามึงมาเล่นตลกกับกูอ่ะ
อ่า ก็ก็พี่แขกจำได้ไหมพี่แขกที่เสียไปแล้วอ่ะ
พี่แขก
มือกองอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาเป็นคนแนะนำให้ผมรู้จักกับพี่อ่ะ
อ๋อเหรออืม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 
ใช่ครับ
อืมใช่ แล้วกูพามึงไปเล่นตลก
ใช่ใช่โอ้เดินสายไปภาคอีสานคือหนึ่ง
อืม
ประเพณี และศิลปะ การแสดงคือผมชอบอยู่แล้วผมจบมาด้านนี้อยู่แล้วสองคือได้เดินสายทุกภาค ได้เจอวัฒนธรรมอะไรสวยงามทุกภาคเลย
จอนทุกวันเนี่ยตั้งแต่เมียเสียไปถามมึงจริงคิดไหมคิดอยากมีใหม่ไหม
เออก็
สเปคอ่ะสเปคเป็นไงสเปคผู้หญิงมึงอ่ะ
นะ <laughs> ผมผมอุตส่าห์จะคุยเรื่องเอิญพี่ก็พาผมคุยเรื่องผู้สาวเดี๋ยวผมก็เศร้าใจอีกอะพี่เดี๋ยวทานผู้ชมก็ลองให้ตามอีกแต่เอาแบบนั้นไหมล่ะพี่
ไม่ใช่คือขอถามก่อน มึงอะชอบสเปคผู้หญิงแบบไหน อะไรอย่างนี้คือถามถามในความในใจเพราะว่าปกติอยู่มันมันก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นเกย์ป่ะเนี่ย
อืม อืม
ก็กูไม่ค่อยเห็นมึงจีบผู้หญิงไง
อ๋อ
จีบเป็นไหม
ก็จีบไม่เก่งอะ
จีบไม่เก่ง
อืม
เหรอ
แต่สเปคผมผมชอบอ่า
แบบไหน
คนที่ มีความรู้ แล้วก็จิตใจดี
อืม อืม
คนใจกว้าง
อืม
คนอ่าคนที่ไม่ชอบดูถูกคนอื่น
อืม
อ่าคนที่กินอาหารฝรั่งได้ด้วย
อืมสาวไทยนะ
เพราะว่าถ้าถ้าส้มตำทุกวันน่ะมันก็ ทุกวันมันก็เยอะไปนะ
อืมไม่ใช่ก็คือว่า สาวไทยในสเปคอยู่ใช่ไหม
เออเออผมชอบผู้หญิงไทยนะครับ
เหรอ
ผู้หญิงไทยส่วนมากก็นิสัยดีชอบวัฒนธรรมชอบเคารพพ่อแม่เป็นวัฒนธรรมที่ที่ดีนะครับ
อืม เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่ากูมีสาวมาให้มึงเลือกสเปคมึงแบบไหนมึงลองพิจารณาดูได้ป่ะ อ่ะพ่อใหญ่บนมามามา โน่นนะมึงดู มามาเร็ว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 อ่ะมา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 ลามามามาเออ
เฮ้ย
อ่ามาจอน นี่เห็นว่าให้พ่อใหญ่บนพามาโอ้ยอย่าถือแก้วคือไร อืม อ่ะ
มักเนาะเอา
นี่นี่จอนถือดูอะไร
เหรอเหรอ มันจะดีเหรอ มึงเล่นมุกอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่พอดีพ่อใหญ่อุบลพ่อใหญ่บอกบอกจอนด้วยไปได้สาวๆมาตาใส
สวัสดีครับ ไปเผากอไผ่อยู่ทงหน้าก็เลยมันเลียนออกมาก็เลยวิ่งตบเอา
โอ้โหเถาพี่ปอบเอ้ย
โอ้หนูหนูนี่นะ
เออ
เออจะเป็นไหนไหนนี่กูบอกพ่อใหญ่อุบลไปบอกว่าคือจอนมันสเปคสาวๆมันตัวเล็กใจดีๆคนใจดีไปลองไปหามาให้ดูให้จอนมันเลือกลองดูว่ามันชอบผู้หญิงลักษณะแบบไหน เออ
อันนี้มึงให้กูเลือกว่ากูชอบคนไหน
เออ ใช่ไหม
ผู้ใด
ก่อนนี้มึงจะให้กูเลือกมึงถามเขาหรือยังว่าเขาเลือกกูไหม
<laughs> เดี๋ยวสิเอาลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน ลุกก่อนก่อนกินข้าว ก่อนกินข้าวก่อนกินข้าวอ่าก็เห็นเหงาไงกูเห็นมึงเหงาอยู่มายี่สิบปีมันไม่เคยมีแฟนนี่นี่นี่ถามแต่ละคนมานี่นี่น้องๆแต่ละคน
เออเขาเขา
อีหลายยับขนาดนี่แหละขนาดอ่ายืนยืนตรงนี้อ่ายืนตรงนี้
เออ เออ
อีหลายยับมาต่อต่อต่อกันมาต่อกันมา
เออ
จอน นี่เป็นไงสาวสาวหันหน้ามาทางพี่หลาย
เออ
โอ้ยแต่ละคนบอกแล้วจะไปขี่รถเขาทางลูกลั่งเห็นมันนั่นแดงหมดเลยนี่ผมเนี่ย เอออีหลาซื้อหยังอีหลาซื้อหยัง
นั่ง
ซื้อนั่งอีหลาหนูชื่ออะไร
ซื้อน้อยน้อย
ชื่อน้อย
เออ
เนี่ยสเปคเลยเล็กๆสเปคจอน <laughs> นั่งน้อย
เออ
อีนั่งน้อย
แพ
แพ้
นุช
นดนดแพ้
น้อย
นุดแพ้น้อยนั่งเออนุดแพ้น้อยนั่งจอน ชอบไหม อีหลา มักผู้เบามักผู้เบาฝรั่งบ่
มักอยู่
ฮะโอ้ยมันคือออกปากซ่าเนี่ย
เอาเออเอ้ย
มักบ่มักบ่มักบ่
มัก
มักยื่นบ่มักบ่ผู้เบาฝรั่ง
มักอยู่แม่บอกให้เอาผัวฝรั่งอยู่
โอ้ เข้าทางเข้าทาง
เฮ้ยจอนจัด
เข้าทางแล้ว
อีหลาล่ะไหน
มัก
มักยื่นบ่
แม่น
อยากได้ผัวฝรั่งยื่นบ่
อยากได้
อ๋ออีหลาเป็นไหน
ก็อยากได้อยู่เด้
มีแฟนไปมีแฟนไปเนี่ย
โสดค่ะ
สะเจ้าอ่ะ
โสดค่ะ
โสด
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 อีหลาคือ
สอดครับ
เออแน่แน่จอนจอน เนี่ยเอากูถามถามกันเอง เนี่ย สี่คนเนี้ย
เออ
น้องสี่คนเนี่ย สเปคเป็นยังไงสเปคคนไหน
พี่ก็เขาก็หน้าตาหน้าตาดีกันทุกคนเนาะ
เออ
ถ้าจะเลือกคนจริงๆมันต้องรู้ใจกันก่อนมันต้องแบบเรียนรู้นิสัยอะพี่
เหรอ
เนาะ
อ๋อคือชอบชอบคนที่นิสัยเหรอ
อืม
ต้องนิสัยเป็นยังไง
อ้าวถ้าเอาคนแบบหน้าตาดีแต่นิสัยไม่ดี
อืม
ชีวิตก็จะไม่มีความสุขกันดิ
อ๋อ
ใช่ไหม
อ๋อ
แล้วนี่หน้าตาดีทุกคนผู้หญิงไทยหน้าตาดีทุกคนนั่นแหละพี่
เหรอ
เออ
อืม
ดีทุกคน
โอ้
แม้แต่พี่แต่งตัวผู้หญิงผมก็ยังว่าพี่หน้าตาดีอีกนะ
นั่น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 กูกลัวนะเนี่ยแรงกูไม่มีกูสู้มึงไม่ไหวนะ
เออ
เอออีหลา อีหลา ไอ้จอนเรารอปะ
รอ
นี่ อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่แล้วคือตัวผู้น้อยแท้
ฮะ สิบแปดแล้ว
สิบแปดแล้ว
แต่ว่าเป็นคนโตน้อย
แปดแล้ว
แปลเป็นคนตัวน้อย
แม่น
โอ้
น้อยจะโตเลยพระอาจารย์
โอ้โอ้น้อยจะโตได้ว่าสันเด้อ
เอ อ
อืมเนี่ยจอนชอบไหมนี่สาวๆแบบนี้น้องๆยังกะ
บ้าก็ยังบ่
เนาะ
เพียงบ้าก็ยังโอเค
ยังบ่เพียงบา
ยังบ่
แต่ยืนยืนทั้งกัน แม่เป็นไงพ่อใหญ่
อาจารย์
ฮะ
คอยว่านี่ ขี้แตกแท้ ทับลงไปนี่ขี้แตกแท้
หาบอกไม่ทั่วเท่าห้านี่ก็ได้
เอาอีหลี
เออ แสดงว่าจอนความรักไม่ได้เกิดขึ้นที่หน้าตารูปร่างสันฐาน
ไม่หรอกครับ
อะไร
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ที่หน้าตาไม่ได้อยู่ที่รูปร่างอันนั้นแค่แบบเป็นอาหารตาแต่ว่าหัวใจ
อืม
มันต้องมีอย่างอื่นด้วยไง
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ
คือน้อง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 น่ารักทุกคนน่ะ
เออ
แต่เราไม่รู้จักกันเนาะ
อืม
เหลือกูอายเขาพากูมาทำอะไรเนี่ย
เอาอายเป็นด้วยเหรอ
บอกจอนเขินเอองานไง
เอ้ย
น้องลองบอกบังดู
เอาลองจีบดูสัก สองคำ เอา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 
เอากันเอาแบบ
หันหน้าใส่
อ่าอ่าอ่าคนนี้อายุสิบแปดใช่ไหม
นี้
เออ
อายุนู่นเลยกูกลัวติดคุก
เฮ้ย
อืม
เอาคนนี้คนนี้
อ่ะอิหร่านเนี่ยอิหร่าน
อายุเท่าไหร่เนาะ
แปดเหมือนกัน
สิบ
โอ้
สิบแปดอีกแล้ว
ย
ไอ้แบบเออเออพี่แบบบ่ได้บ่
บ่ได้ไม่ไม่ได้เหรอ
ยังไงเอาเงี้ยเอาไม่ได้แล้วหนูเอา
เอาเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
เออ
เออประมาณนี้กำลังดี
เออยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
นั่น เอาเอ้ยเอ้ยแล้วแล้วนู่นน่ะแล้วนู่นน่ะระหว่างนู่นกับนี่สองคนอ่ะมา
เอาเอา เอาสองสองสองคนนี้
ยังไง ใครนำมาเลยเร็วๆฝนมาแล้วเร็วๆ
เอา เออ
อะไรมึงจะมาให้กูเลือกตอนนี้เหรอ
เออก็เอาเอา
เอาเขาก็อยากรู้ไงอยากดูอ่ะ
ให้กูขอแต่งตอนนี้เลยไหมเหรอ
เออเอาไหม
เออ
ยังไง
โอ้โหมึงออกค่าแต่งให้กูไหม
เออเอาไหม
งั้นขอทั้งสี่คนได้ไหม
โว้
พูดเล่นพูดเล่น
แม่มัน
เอาลองดูลองดูสองคนนี้
<laughs> อย่ากูบอกก็คิดว่าเรื่องจริง
อ่ะ
สเปค
อ่ะ
ก็ก็น่ารักทั้งคู่แหละน่ารักทั้งสี่คนนั่นแหละ
เออ อืม
เออ
เอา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 แบบนี้แล้วกัน
ว่า
เดี๋ยวพี่เหลือพาผมมากินข้าวที่นี่บ่อยๆแล้วก็อ่าพอเรารู้จักกันมากขึ้น
เออ
เราก็อาจจะ ลองใจกันก็ได้เนาะ
เอ้ยลองใจยังน้อวะเนี่ยเนาะ
แต่ตอนนี้เราก็แค่คิดว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยเหลือมึงคิดว่ากูใจง่ายเหลือเกินใช่ไหม
ไม่ใช่ก็อยากรู้ว่าสเปคมึงยังไงอะ
ที่ที่มึงเห็นกูโสดมาหลายปี
อะ
มึงคิดว่าไม่ใช่ว่า กูเป็นคนเลือกแต่มึงคิดว่ากูเป็นคนหาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่จอนก็คือลองลองดูเฉยๆน้องๆเขาบอกว่าเออ
อ่ะขอบขอบขอบใจมากครับพี่
เฮ้ยฝรั่งก็ไม่ได้เป็นคนดีตลอดไปนะเว้ย
เฮ้ยมึงว่ากูเหรอ
จาน
ฮะมันก็ต้องมีมั่งแหละฝรั่งบ้านมึงก็ไม่ใช่ว่าดีตลอดไปมันก็มีเสียบ้าง
จาน
ยัง
สิให้แต่เพิ่นบ่
ยังก็
เจ้าสิให้แต่มันบ่
ยังโอ้ยพุ่นเจ้าไป
นี่แม่บ่ให้ขายข่อยน้ำจะคนในเปียง
อืมนั่นไปอีไพ่ลันนวลไปเจ้าไป
โอ
ไปอีลินไป้อีลิน
พ่อใหญ่อันนี้แม่เนาะ
เอาเอาคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็คือ
น้องชื่ออะไรครับ แพรใช่ไหม
เบอร์
อะไร
โอ้
อะไร
อ่ะอยากคุยอยากคุยอะไรกับน้องอ่ะ
อ้าวคุยคุยอ้าวคุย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 
อ่ะมึง อยากรู้มึงจีบอยากรู้ว่ามึงจีบอ่ะ
เออเอาจีบไงเอาจีบไงอ่ะ
จีบผู้หญิงไอ้จีบยังไง
เจ้าเจ้ากินอาหารฝรั่งเป็นบ่
บ่เป็น
อยากลองบ่
แต่อยากลองกิน อยากลอง
อ่ะอยากลองกินเป็นบ่
อยากกินนี่ยัง
อยากกินอีหยังก่อน
ใส่กรอกนี่แหละ
เหลือ
เอาเอาน้องอยากอยากกินยังล่ะ
อยากกินหยังก็ได้ของฝรั่ง
อยากกินยังก็ได้ของฝรั่งแม่มันนี่
อาหารฝรั่ง
อาหารฝรั่งป่ะ
แม่น
เออคนนี้ก็ได้พี่
เอาเลยเว้ยเออสเปคไอ้จอนมันเออเดี๋ยวต้องถ่ายรูปคู่กันไว้หน่อยนะเป็นหลักฐานแล้วขยันจีบเอาเอาเอาคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณน้องๆนะครับก็คือน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่าเพื่อท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะเข้าใจผิดก็ได้
ๆอะไร ทำไม
ตอนนี้แค่รู้จักกันเฉยๆนะครับ
แหม
ถ้าท่านผู้ชมคนไหน
มึงไม่ต้องออกตัวไม่ต้องออกตัว
ท่าน ท่านผู้ชมคนไหนกำลังชอบจอห์นนี่ก็ก็อ่า
เออ
แสดงความชอบแสดงความความรักได้นะครับผม
เฮ้ยเอา เอาขอบคุณมากๆครับ อี พี นี้นะครับก็คือมาต่อเนื่องจากไอ้จอนนะครับมาพูดถึงความรู้สึกกับเรื่องแฟนเก่าหน่อยนึงเนาะ
ครับ
แล้วก็พูดถึงมาแย่เล่นนิดๆหน่อยๆพาไปทำบุญที่วัดวันนี้สบายใจนะ
สบายใจแต่พี่อย่าลืมนะ
ว่า
พี่จะไปทำบุญที่วัดที่ผมเคยบวชให้แฟนนะ
อเมริกานะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวกูไป เอา ขอบคุณขอบคุณน้องๆจากครัวอีสานร้อยแรงด้วยครับเด้อนี่นี่ขอบคุณครับ ฝากไว้ด้วยนะครับก็คือเพจนี้นะครับเพจจริงของผมนะครับพี่น้องครับก็คือถ้าเกิดว่าใครดูเพจอื่นอยู่แสดงว่าเพจปลอมดูดคลิปคนอื่นไปโดยเฉพาะคลิปนี้ฮะผมลงให้เลยนี่คือเพจปลอมของผมนะครับนี่ฮะบอกให้เลิกทำหลายทีแล้วก็ยังไม่เลิกนะครับ
แล้วก็เพจเพจใน
ก็เข้าไปช่วยรายงานผมด้วยนะครับช่วยกดรายงานให้ผมด้วยว่าไงจอน
เพจเพจในเพจผมครับ
อ่าเพจมึง
เออ
มึงมีเพจไหม
มีสิครับ
เพจอะไร
จอห์นนี่มกจก
อ่าจอนนี่มกจกตามนี้นะครับโอเควันนี้ขอบคุณน้องๆขอบคุณพ่อใหญ่วน
ครับผม
หลายๆคนนะครับเด้อเดี๋ยววันหน้า รู้สึกว่า อี พี หน้าเราจะไปขอนแก่น ไปหาจ่าร้อยเฮนรี่
อีพีหน้าไปคอนเทนโอเค
ไปกินข้าวกับจ่าร้อยเฮนรี่
เออดี ดีน้องๆเข้าไปแล้ว
ทำไม
เหลือมึงเล่นอะไรกับกูอ่ะมึงมึงคิดว่ากูอายคนไม่เป็นเหรอ
แหม
ไอหรือชอบไอหรือชอบ
เอาลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนนะคัรับสวัสดีครับ
คร บผม สวัสดีครับ
ครับ